สวัสดีครับคุณแม่บุษบาสวัสดีคร
สวัสดีค่ะคุณแม่
ค่ะสวัสดีค่
ับ
บุษบาสวัสดี
ะ
มาติดตามตัวเลขกับคุณแม่บุษบาครับเป็นผู้ที่ฝันแม่นเนาะครับเนาะ
ค่ะ
งวดวันที่1สิงหาคมพศ2567ครับนี่ ร้านก๋วยเตี๋ยวตัวครับท่านผู้ชมเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกระแซ่บได้ครับคุณแม่เบิดทุกมือที่บ่ครับคุณแม่
เบิดอยู่
เบิดคู่มือครับขายดีขายดี
เบิดคู่มือ เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเฮ็ดลูกชิ้นลาบต้ม
ขายดี ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นลาบต้มเนาะครับเนาะ ครับผมมาอุดหนุนคุณแม่ได้ครับบ้านหยังครับนี่
บ้านเอ็มเจริญ
บ้านแอมเจริญห
หมู่ที่10
มู่ที่10อำเภอ
ตำบลโคกจานอำเภอตะการพืชผล
จังหวัดอุบลราชธานี
จังหวัดอุบลราชธานี
ครับผมนี่ร้านก๋วยเตี๋ยวของคุณแม่ของเฮาครับคุณแม่บุษบาครับอันฝันแนวใดก็ครับเว้าสู่ FC เพิ่นฟังหน่อยครับคุณแม่
ฝันว่าได้ไปบ้าน เก่านะบ้านเกิดน่ะนะบ้าน พักกะยาพ้นเมืองน่ะ มันมีสองหมู่หมู่ห้าหมู่แปด
เดี๋ยวเดี๋ยวครับไปหยังบ้านเก่าไปเฮ็ดหยัง
มันแนวมันฝันฟังใส่แห่แพใส่บืออยู่หันนอมันก็เลยย่างไปที่ย่างไปน้ำ ในย่างเขาไปในกลางหมู่บ้านน่ะนะก็โค้งมาบ้าน มาเฮือนเจ้าของหลังเก่านั่น บ้านเลขที่หลังนั้นมัน43
บ้านเลขที่43อันไปบ้านหลังเก่าที่เจ้าของเคยอยู่นั่น
เคยอยู่เคยเกิดอยู่หันนะ
ครับผม ไปหยังกาวะครับย่างไปเฮ็ดหยังครับ
มันย่างคือจังคือเฮาอยู่ยังอยู่บ้านเก่าอยู่น่ะนะ
โอ้ยังอยู่บ้านเก่าอยู่
ยังบ่คันได้มาอยู่นี่ดอก
ในจิตของเฮาคืออยู่หม้องหันนั่นน่ะ
ในจิตของเฮาคืออยู่หัน
ครับผม ย่างไปซั่นบ่ครับบ่ได้ขับรถขับหยังซั่นบ่ครับ
บ่ได้ขับหยังย่างไปบัดนี้ก็โค้งมา อันบ้านเลขที่อันหลังนั้นเพิ่นบ้านเลขที่13ก็มากะลางเฮือนเพิ่นนั่นน่ะขึ้นมาสังเกตว่าเพิ่นมีงานอีหยัง จะเป็นงานอีหยังเพิ่น
ครับ
ก็ย่างไปเรื่อยไปบ้านแม่ป้าหลังอีกหลังหนึ่งบ้านเลขที่48บ้านเลขที่เพิ่นน่ะ
บ้านเลขที่48เขียนตรงนั้นไหมกับ13เนาะครับเนาะ
แม่นจักมันสิเกี่ยวกับเลขกับเบอร์ก็บ่ฮู้
ครับ แต่บ่มี
แต่ว่า
ครับ
ยายก็ฝันแบบนั้นน่ะนะ
อืม บ้านเลขที่ที่ คุณยายไปอยู่เนี่ยก็คือ หลังเก่า
บ้านเลขที่เจ้าของมัน43
ครับผม
อันหมู่ห้าหมู่แปดนั่นบ่คะ
อันหมู่แปดกับหมู่ห้าแต่ว่าปัจจุบันที่เกิดอยู่หมู่แปดนะมันรวมกันเป็นสองหมู่ในหมู่วัด
อืม ครับหมู่5กับหมู่8
หมู่ห้ากับหมู่แปด
คันถ้ามันสิซื้อเลขก็สิซื้อตัวใดล่ะครับคุณแม่บัดนี้ ซื้อเลขลอตเตอรี่นั่นไหมครับ
มันบ่ค่อยอยากออกหรอก อันแต่ว่ามักที่อีหลีนั่นมักอัน20เด้อ
20บ่ครับ
แม่น ก็สิว่ามัก20มันเกี่ยวกับเฮือนพ่อลุงหลังเก่าอยู่บ้านพระกยาคือกัน
ครับ
ว่าในที่เพิ่น20เพิ่นว่าเพิ่นมีงานเลยไปซอยงานซอยหยังเพิ่นน่ะนะ
ครับผม
ได้ไปเฮ็ดแต่ว่าปกติมันเคยออกนะ
มันเคยออก
20ยามนี่นะ
คันถ้าฝันเกี่ยวบ้านหลังนี้ของลุงนี่
คันฝันเกี่ยวบ้านหลังนี้คันแม่นเพิ่นสิให้คิวนะ
ครับ
มันเป็นจั่งซั้น
คุณแม่บุษบาเลขสามตัวล่ะครับยังบ่ทันได้เด้อครับนี่เลขสามตัวนี่เอาเลขสามตัวเบิ่งครับคุณแม่ว่าตัวไหนครับ ลองเดียวมาเบิ่งครับลอตเตอรี่เฮานี่
เดี๋ยวเบิ่ง
ครับ
เลข สามตัวบ่มัก ก็มัก750แหล้ว
750
มันเกี่ยวกันกับตะหลายมือแล้วล่ะฝันนี่นะได้คิดไว้ตัวนี้
ครับผม
มักตัวนี้จักมันสิแม่นบ่แม่น
ครับ750เนาะครับเนาะเอ้า
แต่ว่า บางช่วงอันมันออก503มันออกเกี่ยวกับพ.ศ.เจ้าของ
ครับพศเท่าไหร่ล่ะครับ
ฝันว่า เกิด2503
อืมออกพศเลยเนาะครับเนาะ
ออกพ.ศ.ฝันว่าอันน้องอยู่บ้านพุ่นน่ะเป็นพระกยาพุ่นลูกพ่อลูก
ครับ
เพิ่นเอาขี่ข้อ
ครับ
แลนแลนแลนย่านเพิ่นเมื่อยก็เลยว่าให้เอาลงสา บัด บาดนี้เพิ่นก็วางลง ขี่ข้อเพิ่นขาบข้อเพิ่นนั่นล่ะ บาดนี้ก็เลยคิดว่าเรานั่นเกิด06เลย
ครับ ครับ
แต่ว่ายายเกิด03
ครับ
บาดนี้มันสิเกี่ยวอยู่บ่เขาเจ้ามาขายลอตเตอรี่ก็เลยซื้อ033ใบ
ครับผม
มันบ่ถือตี้มันบ่ได้ซื้อใต้ดิน
ครับ
ค่ะ มันออกบนเนาะค่ะ
ครับผมอ้าวบ่เป็นหยังครับงวดนี้ขอให้มาสามตัวเนาะครับเนาะ
เออ
ทีมงานจดไว้เรียบร้อยแล้วตัวเลขของคุณแม่บุษบาครับเลขสามตัวกับเลขบ้านเลขที่บ้านครับ FC เนาะมีหยังเพิ่มเติมอีกครับคุณแม่
อัน
มักตัวไหนนี่ ที่ว่ามันใจนี่ไหมครับเอาเบิ่งเบิ่งเอานี่จดไว้แล้วให้นี่นะ จดไว้เรียบร้อยแล้ว
ที่มักแห้งก็มักแต่0220นี่ล่ะ
2002
แม่น
บ้านเลขที่
มักแห้ง
โอ้750นี่เลย มักอยู่บ่ครับ
750ก็ มักอยู่แต่ว่าแบบว่าแนวฝันแต่หลายมื้อละตัวนี้นะ
โอ้มันฝันหลายมือ
แม่นก็เลยตีไว้
20 นี่มันฝันแบบล่าสุดบ่ครับนี่
20ฝันเมื่อวานก่อนขึ้นบ้าน
โอ้ ครับครับอายุจักปีล่ะครับคุณแม่
ขึ้น อายุ เกิด03บ่แม่น4 64อยากอยู่บ่
อืมครับผมเอานี่แหละครับให้ FC เอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับเดี๋ยวสิให้เบิ่งตัวเลขไว้แคปหน้าจอครับขอบคุณครับคุณแม่บุษบาครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะคุณแม่
ค่ะ
ครับผมเนาะ
บุษบาขอบคุณค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของคุณแม่บุษบาค่ะท่านผู้ชม คุณแม่บุษบาฝันว่าได้ไปบ้านเก่าบ้านเลขที่43หมู่5กับหมู่8แล้วก็เดินไปอีกไปบ้านเลขที่48แล้วก็ไปบ้านเลขที่13ค่ะท่านผู้ชม เลขคุณแม่บุษบาฝันเนาะค่ะเนาะฝันเมื่อคืนนั่นได้เลข 20 20 20นี่มากค่ะท่านผู้ชม เน้นๆ20แล้วก็750ค่ะท่านผู้ชมก็ขอให้มิโชคมิลาภคุณแม่บุษบาเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่1สิงหาคมพศ2567ค่ะสำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้โชคๆมั่นๆเฮงเฮงรวยๆค่ะและอย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชมทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ไปรับชมเมืองของดีกระเบาแอมละทงกันเลย
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมมาทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุครับ
ครับ